ยินดีกับเกษตรกรนะครับผมนี่ยินดีด้วยนะครับ ที่กดสั่งซื้อทันโปรโมชั่นพิเศษที่เจนุชพรชัยใจดี จัดให้เมื่อวานนี้นะครับนี่เลยโอ้โห แล้วจัดแบบจุกๆเลยนะครับออเดอร์ละแปดสูตรครบทุกสูตรไปเลยทีเดียวนี่ สูตรละหนึ่งขวดหนึ่งขวดเลยนะครับ นี่มีสองบ้านที่ได้ไปนะครับนี่ นี่เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนนะครับนี่บ้านสองบ้านนี้จัดเต็มเลยครับผมนี่มีทั้งอ่าธาตุอาหารรองเสริมนะครับ แล้วก็ปุ๋ยเคมีสูตรน้ำนะครับ และที่สำคัญนะ ในไลฟ์สดเมื่อวานเจนุชจัดให้แถมเสื้อไปอีกนะครับหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะครับผมและที่สำคัญยังไม่พอครับผม เจนุชใจดี แถมตัวนี้ไปให้อีกครับผมโกอัพโอ้โห แค่ของแถม มูลค่าของแถมนะครับผมสองตะกร้านี้นะ โอ้ย มากกว่าที่ซื้อกันอีกนะครับผมมูลค่าของแถมมากกว่าผลิตภัณฑ์ที่สั่งซื้อไปอีกนะครับ ยินดีด้วยนะครับผมตอนนี้กำลังเตรียมจัดส่งมาให้แล้วนะครับ ทั้งผลิตภัณฑ์ที่สั่งซื้อแล้วก็ สินค้าของแถมนะครับผมรอรับได้เลยครับ